และวิดีโอนี้ Sponsor โดย Triple One Bangkok Studio สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับกับรายการประจำเย็นวันจันทร์แบบนี้ครับรายการมาฟังสตอรี่ครับและวันนี้ทุกคนก็กำลังอยู่กับผมครับนิกกี้อีกเช่นเคยครับถ้าหากว่าใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับขอใช้เวลาช่วงนี้สักเล็กน้อยครับพูดถึง Sponsor ของเราในคลิปนี้ครับตอนนี้เนี่ยประเทศก็เปิดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับเราสามารถไปไหนมาไหนกันได้อย่างอิสระโรงเรียนเนี่ยก็เริ่มเปิดให้นักเรียนได้ไปเรียนกันตามปกติการได้ออกไปทำกิจกรรมนอกเวลาเรียนหรือว่าเข้าคลาสเพื่อส่งเสริมความสามารถพิเศษก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ Triple One Bangkok Studio ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยมแล้วก็น่าสนใจเพราะมีคลาสเต้นที่หลากหลายและครอบคลุมทุกความต้องการตามเทรนด์ที่ล้ำสมัยแล้วก็ไม่ตกยุคทั้งคลาสบัลเล่ kids dance music video class variety dance จิมนาสติกรวมถึงคลาสยอดนิยมอย่างคลาส TikTok ครับที่น้องๆสามารถเรียนพร้อมทั้งการถ่ายทำจากสตูดิโอซึ่งน้องๆสามารถมีคลิปที่ยอดเยี่ยมไปลง TikTok ได้ทันทีนี่ยังไม่รวมถึงน้องๆคนไหนที่อยากมี MV สวยๆเป็นของตัวเองหรือว่าอยากมีคลิปสั้นๆสวยๆทาง Triple One Bangkok Studio ก็สามารถจัดการให้ได้ทันทีครับ Triple One Studio ตั้งอยู่แถวลาดพร้าววังหินในพลาซ่าลากูนหาไม่ยากเลยครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปกดติดตามเพื่อขอรายละเอียดได้ในเพจของ Triple One Bangkok Studio ที่นี่จะขึ้นไว้ให้ที่ด้านล่างนี้ครับหรือว่าโทรไปสอบถามกันได้ที่เบอร์ 086-384-0962 ถ้าอยากมีคลิปเต้นเด็ดๆอย่าลืม Triple One Bangkok Studio นะครับพล็อตหนังที่เกี่ยวกับวิญญาณผีร้ายหรือว่าปีศาจจากขุมนรกที่เข้าสิงสู่ในร่างกายของมนุษย์เพื่อใช้ร่างของมนุษย์นั้นเป็นสื่อกลางอาจทำให้คนดูหลายๆคนนั้นถึงกับต้องขนลุกในความน่าสะพรึงกลัวยกตัวอย่างเช่นหนังเรื่อง The Exorcism of Emily Rose ในปี 2005 หรือว่าล่าสุดครับ The Medium ร่างทรงในปี 2021 หนังที่นิกได้เอ่ยถึงหรือว่ายกตัวอย่างไป 2 เรื่องนี้อาจทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการเข้าสิงร่างแต่ว่านั่นอาจจะไม่สยองขวัญเท่ากับเรื่องที่นิกกำลังจะเล่าในต่อไปนี้ครับเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่อไปนี้นั้นคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงบุคคลต่อไปนี้คือบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงๆเป็นเคสที่คนทั้งโลกยอมรับว่าเป็นอาการของผีเข้าที่ชัดเจนที่สุดกับเรื่องราวของเด็กสาวที่ชื่อ Anneliese Michel จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Anneliese Michel เธอเกิดเมื่อวันที่ 21 กันยายน ปี 1952 ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองบาวาเรียทางตอนใต้ของเยอรมนี พ่อของเธอมีชื่อว่าโจเซฟ ซึ่งถูกอธิบายว่าเป็นคนที่นิ่งเฉยแล้วก็เย็นชา แต่ว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีความห่วงใยในตัวลูกสาวครับ แม่ของเธอมีชื่อว่าอันนา เธอคือคนที่เลื่อมใสแล้วก็เคร่งครัดในศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกมาตลอดทั้งชีวิตของเธอ แล้วก็ได้ถ่ายทอดจิตวิญญาณนี้ไปสู่ลูกสาวของเธอครับ Anneliese โรสวิธา เกอร์ทรูด บาบาร่า รวมถึงพี่สาวที่ไม่ได้ปรากฏในภาพนี้ของ Anneliese เธอมีชื่อว่ามาธาซึ่งได้เสียชีวิตด้วยโรคไตวายตั้งแต่อายุได้ 8 ขวบ จากการที่ได้สูญเสียลูกสาวที่ท้องก่อนแต่งคนแรกของอันนาทำให้เธอนั้นยิ่งเคร่งครัดในศาสนามากยิ่งขึ้น และได้ถ่ายทอดความรู้สึกผิดบาปนี้ไปสู่ลูกสาวคนที่สองของเธอ Anneliese โดยการกระตุ้นให้ลูกสาวของเธอนั้นสวดมนต์ขอพรชำระบาปอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยหวังว่าการกระทำนั้นจะเป็นการล้างบาปของตนเองที่ก่อขึ้น และไม่ว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่อันนาต้องการหรือไม่ก็ตาม มันทำให้ Anneliese รู้สึกผิดบาปเทียบเท่ากับผู้เป็นแม่ ทั้งๆที่มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยสักนิด นอกจากนี้ครับอันนายังสอนให้ลูกๆของเธอนั้น นอนบนพื้นคอนกรีตที่เย็นแล้วก็แข็งโดยปราศจากผ้าห่ม เพียงเพราะเชื่อว่าการกระทำแบบนี้นั้นเป็นการทำเพื่อไถ่บาปให้กับคนจรจัด คนติดยาหรือว่าคนไร้บ้านที่พบเจอได้ง่ายตามท้องถนน เพื่อที่จะไม่ให้พวกเขานั้นถูกเผาไหม้ในนรก แต่ในตอนนี้นั้นเพื่อนๆกับน้องๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่มีใครที่สอนให้พวกเขาทำแบบนั้น ไม่มีนักบวชหรือว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางศาสนาบอกว่านั่นคือวิธีที่ถูกต้อง แต่นี่คือวิธีที่ครอบครัวนั้นสอนให้ Anneliese ทำอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงการเข้าร่วมพิธีมิสซาในสัปดาห์ละ 2 ครั้ง เข้าเรียนภาษาโรมันแล้วก็ภาษาละติน เพื่อที่จะได้สามารถอ่านตำราคริสต์ได้อย่างเข้าใจ และวันที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของ Anneliese ก็เดินทางมาถึงครับ ในปี 1968 ในขณะที่เธอมีอายุได้ 16 ปี เธอมีอาการผิดปกติครั้งแรก เมื่อเธอหน้ามืด หมดสติแล้วก็ชักเกร็งในห้องเรียน ว่ากันว่าคนที่เห็นอาการของเธอในตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเธอมีอาการคล้ายกับตกอยู่ในภวังค์ในครั้งแรกครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยวิธีใดก็ตาม อาการของเธอหายไปครับ แต่ในปีถัดมาครับในปี 1969 เธอก็เกิดอาการชักอีกเป็นครั้งที่ 2 เธอตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่หนักมากมาทับเธอที่กลางหน้าอก จนเธอเนี่ยไม่สามารถขยับหรือว่าหายใจได้ ถึงกับขนาดที่ปัสสาวะรดที่นอนครับ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้พ่อกับแม่ของเธอนั้น พาเธอไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคลมบ้าหมูชนิดรุนแรง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Temporal Lobe Epilepsy ที่ทำให้ชักแล้วก็สูญเสียความทรงจำครับและผลข้างเคียงที่น่ากลัวของมันก็คือทำให้เกิดอาการประสาทหลอนทั้งการมองเห็นแล้วก็การได้ยินแอนเนเลียสนั้นได้รับยาเพื่อรักษาและก็บำบัดอาการนี้ของเธอถึงแม้ว่ามันจะช่วยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่ามันก็สามารถประคับประคองให้เธอเรียนจบ high school แล้วก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยได้แต่ว่าเธอก็ยังคงมีอาการชักแล้วก็มองเห็นภาพหลอนอยู่เรื่อยๆครับเหมือนกับว่าแพทย์แผนปัจจุบันนั้นไม่สามารถรักษาอาการของเธอให้หายขาดได้เหตุการณ์นั้นเลวร้ายขึ้นเมื่อเธอติดเชื้อวัณโรคแล้วก็มีอาการปอดบวมทำให้เธอต้องเข้าไปรับการรักษาที่สถานพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ซึ่งเป็นการรักษาแบบการจ่ายยาปฏิชีวนะให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังครับและหลังจากที่เธอกลับมาพักฟื้นที่บ้านครับครอบครัวของเธอก็พบว่าเธอมีบุคลิกภาพแล้วก็พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เธอโมโหแล้วก็โกรธง่าย เธอได้ยินเสียงแปลกๆที่สาปแช่งตัวเอง รวมถึงการมองเห็นใบหน้าของปีศาจได้ตามสถานที่ทั่วไป เธอเริ่มเกลียดชังวัตถุหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ถึงแม้ว่าเธอจะอ่านคำสอนภาษาคริสเตียนได้ แต่ว่าเธอก็เลือกที่จะอยู่ห่างจากไม้กางเขนแล้วก็ภาพเหมือนของพระเยซู พฤติกรรมที่แปลกประหลาดของเธอนั้นเป็นที่สังเกตได้จากนักแสวงบุญที่เริ่มได้กลิ่นเหม็นสาบของปีศาจที่ชั่วร้ายออกมาจากตัวของอานาเลียส และแม้แต่การเข้าไปในพื้นที่ของศาลเจ้าก็ทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าโดนเผาไหม้จนไม่สามารถทนได้อีกต่อไปครับแอนนาเลียสนั้นยังคงเข้ารับการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ได้รับยาหลายชนิดที่ไม่สามารถทำให้อาการต่างๆของเธอนี้สงบลงได้เลย ทั้งครอบครัวของแอนนาเลียสแล้วก็ตัวของเด็กหญิงเองนั้นก็เริ่มเชื่อว่าอาการของเธอนั้นเป็นผลมาจากความผิดปกติทางด้านจิตวิญญาณ และท้ายที่สุดครับแอนนาเลียสก็เลิกกินยาไปโดยสมบูรณ์ หลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวของเธอก็เริ่มมองหาการรักษาทางศาสนาครับ โดยการร้องขอครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1974 กับบาทหลวงเออร์อันเป็นผู้ยื่นคำร้องครับ แต่ว่าท่านบิชอปแห่งวูสบรูคก็ปฏิเสธถึง 2 ครั้ง พร้อมทั้งกับได้แนะนำให้เธอนั้นปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกอย่างเคร่งครัดมากยิ่งขึ้น ในระหว่างนั้นครับ อาการของแอนนาเลสก็เริ่มหนักขึ้น เธอเริ่มด่าทอ กัดคนรอบข้าง หรือว่าสมาชิกในครอบครัว ปฏิเสธอาหารปกติ แต่ว่ากลับกินแมลงวัน แมงมุม รวมถึงการดื่มปัสสาวะตัวเองแทนการดื่มน้ำสะอาด นอกจากนี้เธอยังแทะซากนก ตลอดจนการฉีกเสื้อผ้าของตัวเอง เห่าหอนเหมือนกับสุนัข หรือว่ากรีดร้องเป็นระยะเวลาติดต่อกันเป็นชั่วโมงโดยที่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย และในช่วงเวลาที่เธอพอจะมีสติสัมปชัญญะครับ เธอก็มีอาการของคนที่ซึมเศร้า แล้วก็หดหู่อย่างรุนแรง มีความรู้สึกที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ยิ่งนานวันครับ อาการของแอนนาเลสก็ยิ่งแย่ลง จึงส่งผลให้มีการร้องขอเข้าพิธีไล่ผีเป็นครั้งที่ 3 และครั้งนี้ก็ได้รับการอนุญาตครับ
You have to Kitchen table together? <laughs> Remember that Thanksgiving when you were at your grandmother's?
No, please.
And your mother was sick, so you got to stay in bed with
พิธีการไล่ผีของ Anneliese นั้นทำโดยบาทหลวงเออร์อันแล้วก็หลวงพ่ออาโนเรนส์ในวันที่ 24 กันยายนปี 1975 โดยพิธีนี้ครับตามกำหนดการเนี่ยจะต้องทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ครั้งละ 4 ชั่วโมง ในระหว่างที่ประกอบพิธีนั้น Anneliese ไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป เธอเหมือนกับโดนครอบงำด้วยอำนาจของอะไรบางอย่าง Anneliese นั้นดิ้นรนด้วยพละกำลังมหาศาล ถึงกับขนาดที่ต้องใช้ผู้ชายที่แข็งแรงถึง 3 คนนั้นมาจับตัวเธอเอาไว้ และสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้นิกถึงกับต้องขนลุกนั่นก็คือ Anneliese ลุกนั่งคุกเข่าเหมือนกับมีอาการของการสวดอ้อนวอนวันละ 400 ครั้ง ซึ่งนิกเชื่อว่าตัวเธอจริงๆนั้นก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลยครับ แต่ว่าเหมือนกับอะไรบางอย่างนั้นกำลังเล่นสนุกอยู่กับร่างกายของเธอ การทำแบบนั้นทำให้กระดูกสะบ้าที่หัวเข่าของเธอหัก และทำให้เส้นเอ็นนั้นเสียหายอย่างหนักครับ แต่เธอก็ไม่เคยหยุดการกระทำของเธอเลย นอกจากนี้ครับเธอยังสวดมนต์เป็นภาษาละติน ซึ่งเชื่อกันว่านั่นเป็นภาษาพื้นเมืองของปีศาจครับ การประกอบพิธีไล่ผีนั้นถูกทำขึ้นถึง 67 ครั้ง โดยที่ตามบันทึกหลวงพ่อเรนส์นั้นเล่าว่าในทุกๆ ครั้งที่ทำพิธีเขาจะสื่อสารกับวิญญาณของปีศาจที่คำรามออกมาผ่านร่างกายของ Anneliese และนั่นทำให้เขารู้ว่ามีปีศาจถึง 6 ตัวครับที่แฝงอยู่ในร่างกายของ Anneliese นั่นก็คือ 1. เคนในตำนาน เคนและอาเบน 2. จูดาส อิสเครอต 3. อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ 4. เนโร 5. เฟลสแมน นักบวชท้องถิ่นที่ตายไปแล้วก่อนหน้านี้หลายปี และแม้แต่ลูซิเฟอร์ ปีศาจตัวที่ 6 ก็สิงอยู่ในร่างของเธอครับ พิธีกรรมไล่ผีที่น่ากลัวที่สุดนี้ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างสมจริงที่สุดในฉากหนึ่งของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Exorcism of Emily Rose ในปี 2005
Tell me your six names!
We are the ones who dwell within. And I
And I am Lucifer, the devil in the flesh.
ถึงแม้ว่าการทำพิธีกรรมไล่ผีในแต่ละครั้งนั้นจะต้องใช้วิธีการที่รุนแรงทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจกับ Anneliese ทั้งการพันธนาการด้วยเชือกหรือว่าโซ่ ตามรูปถ่ายที่มีการบันทึกเอาไว้ แต่การไล่ผีทั้ง 67 ครั้งที่เกิดขึ้นทางครอบครัวแล้วก็นักบวชนั้น ได้ทำไปตามความต้องการแล้วก็ความสมัครใจของ Anneliese เอง ซึ่งเชื่อว่าวิธีการนี้นั้นจะทำให้ตัวเธอสามารถหลุดพ้นจากความทรมานได้ และถ้าหากว่าฉากในภาพยนตร์ที่น้องๆเห็นทำให้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกขนลุกแล้ว นิกคิดว่ามันไม่น่าขนลุกเท่ากับเสียงที่ถูกบันทึกไว้ของ Anneliese ของจริงที่ถูกบันทึกไว้ในขณะที่ทำพิธีกรรม ตามคลิปนี้ครับ การไล่ผีครั้งสุดท้ายของเธอเกิดขึ้นในวันที่ 30 มิถุนายน ปี 1976 ในช่วงเวลานั้นร่างกายของเธอทรุดโทรมลงอย่างหนัก และต้องแบกรับพิธีกรรมที่ทำกันอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาถึง 4 ชั่วโมง ด้วยน้ำหนักที่ลดลงในตอนนั้นเหลือเพียงแค่ไม่ถึง 30 กิโลกรัมครับ เข่าของเธอหักไม่สามารถเดินได้ เธอไม่ได้รับการรักษาครับ แต่เธอก็เข้าร่วมพิธีกรรมด้วยความสมัครใจ ที่จะเข้าพิธีไล่ผีเพื่อที่จะชำระล้างบาปเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเธอในการไล่ผีครั้งสุดท้ายครับ แต่ในเช้าวันถัดมาเธอเสียชีวิตด้วยภาวะการขาดสารอาหารแล้วก็น้ำอย่างรุนแรง ในอายุเพียงแค่ 23 ปีครับ การตายของเธอนั้นไม่ใช่จุดจบของเรื่องทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นการจุดชนวนความสนใจของสาธารณะ เกี่ยวกับการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเด็กสาว แล้วก็ลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องครับ ทั้งพ่อแม่ของ Anneliese บาทหลวงแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยตกอยู่ในภาวะของจำเลย โดยที่มีการว่าความเกิดขึ้นในศาล และเทปเสียงของ Anneliese ที่เพื่อนๆได้ฟังไปนั้นก็คือหลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่ทางครอบครัวของ Anneliese พยายามยืนยันว่า Anneliese ไม่ได้ป่วยด้วยโรคธรรมดาครับ แต่ว่าเธอถูกผีเข้าสิงจริง ๆ อย่างไรก็ตามครับศาลพิจารณาแล้วก็ตัดสินแล้วว่าจำเลยมีความผิดจริง แล้วก็ต้องโทษจำคุกถึง 6 เดือน โดยที่รอลงอาญาเป็นเวลา 3 ปีครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Anneliese ครับ เด็กสาวที่ผ่านพิธีการไล่ผีถึง 67 ครั้ง เรื่องราวของเธอนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อของสองฝ่ายครับ เธอมีอาการป่วยทางจิต หรือว่าถูกอำนาจของอะไรบางอย่างเข้าครอบงำกันแน่ เพื่อนๆกับน้องๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ เธอถูกผีเข้าจริง ๆ หรือว่าเธอแค่ป่วยทางจิต อย่างไรก็ตามครับ เรื่องราวของเธอนั้นกลายเป็นที่สนใจของคนทั่วโลก ในฐานะเคสของผู้ที่มีอาการของผีเข้าที่ชัดเจนที่สุดในโลกครับ ในวันนี้มาฟังสตอรี่แล้วก็นิกต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วก็เจอกับมาฟังสตอรี่ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีครับ